สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องน้องนุ่นธิดาพรสายรักนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านหลังใหม่ค่ะทุกคน ทราบเลยครับบ้านเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่พี่น้องตอนนี้ก็ ใส่กระจกครบทุกบานแล้วนะคะนี่สร้างกำลังติดไอ้ เขาเอิ่นว่าอหย่างกะบรู ลูกหน่อยก็มานำ ไม่ต้องมาลูก คิน นี่ค่ะบรรยากาศ การทำบ้านนะคิน มาลูกมา มา มาเร็วมาเร็ว เออ เออ นี่ค่ะพี่น้อง เดินเข้ามาสวัสดีค่ะ <laughs> กำลังถ่ายคลิปค่ะ มามาเบายังอยู่หัน หาอยู่ของล่างเด้อ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราบันไดก็เสร็จแล้วนะคะเหลือเล่าบันได ไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมา สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังน้อ อ๋อ อันนี้ห้องพระนะคะทุกคน อันนี้เป็นห้องนอน ใส่กระจกแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง อันนี้คือหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นห้องนอนนุ่นเบสนะคะ แล้วยางมาประตูนี่ก็จะเป็นห้องแต่งตัว นี่คือห้องแต่งตัวค่ะ ถัดจากห้องแต่งตัวเป็น ห้องน้ำ นี่อันนี้ห้องน้ำค่ะทุกคน แบบหอพี่น้องขึ้นนอนไปไอ ไปทำความสะอาดวัดผึ่งมานะคะ แล้วก็คือพอว่าเออเดี๋ยวไปอัปเดตบ้านให้ เอฟ ซี ได้ชมดีกว่านะคะก็เลย ท้องเบียดนอนค่ะพี่น้อง ท้องเบียดนอนรับ ก็เลยมาผู้เดียว พาคิน ขึ้นมาทำไมลงไปมันจะตก โอ้ยน่าร้านก็ได้ มาลูกมา ปะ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  อาจูจี้นี่ใครเนี่ย อันนี้ใครน้องพาคินเลย ฮะ คินเหรอลูกบ๊ายบายหน่อยเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
แม่บันไดสวยแล้ว
นมก็มาน้ำ เบิ่งมันปีนน้ำข่อยมาเนี่ย อืม
ยังเก็บสากทาง
อึบอ่ะลงเออเออ
เดี๋ยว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 
จมหยัง เออ นี่ค่ะพี่น้องบันไดกะ สวยนะคะ ทีนี้ก็อันอันนี้เป็นห้องครัว เป็นกำลัง ไอ้ปูกระเบื้องผนัง <laughs> แล้วก็เฮ็ดสิ่ง ล้างถ้วย ฮะเออเห็นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนข้างล่างห้องที่หนึ่ง ห้องเก็บของกับคือเก่าเหรอพี่น้อง คือเก่าอันนี้เสร็จแล้วนะคะตรงบันไดตรงนี้เกือบแย่ไล่พี่น้อง คนคือหมองคือเมาเถอะ อันนี้คือห้องน้ำด้านล่างค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ยที่ดาพ่นไป มองออกหลอกอยู่ไปทำความสะอาดมา นี่ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมมานิดหน่อย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอน อีกหนึ่งห้องห้องนี้กว้างนะ ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่ นี่อันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะ นี่ ปูกระเบื้องมองจอดรถแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ใกล้แล้วนะคะทุกคน บอกเกินสองเดือน เสร็จแน่นอน มาเบิ่งข้างหน้าค่ะพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่คือบริษัทที่เราไว้ใจทำบ้านนะคะอุบลสามสามแปดรับสร้างบ้าน นี่คือบ้านของเราค่ะทุกคน หนูไม่ต้องมาลูก ไม่ต้องมา ไป มามามา มามามา
เป็นมาของระวังกล่อง
โอ้ย
ปลาฝรั่งไก่หรอวะ
ค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็บรรยากาศดีนะคะ ครึมๆคือฝนสิตก อันนี้คือมุมหลังบ้านนะคะ นี่มุมหลังบ้าน แกว่ามีอย่างไรค่ะพี่น้องเพิ่มเติมมากก็สิมีกระจกบานใหญ่ที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ อ่า กระเบื้อง กระเบื้องลงจอดรถ แล้วก็กระเบื้องตรงตรงนี้ นี่ตรงนี้แล้วก็ บันไดนะ ยายจื้นก็มาแล้ว ยายไร
ค่ะ
มาแต่วัดคือกันกับพี่น้อง ทำความสะอาดวัด
มองออกหลอกสองมือสองวัน
อืม ชิน
อะไรจะสื่อน้ำมันผืนมา
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะก็เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะคะสำหรับบ้าน เดี๋ยวบ่เกินสองเดือนเสร็จแน่นอนนะคะก็สิเสร็จตอนเข้าพรรษาพอดีก็สิเป็นช่วงที่ตกแต่งบ้านไปนำออกพรรษาก็จะขึ้นบ้านใหม่นะคะพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆจากน้องนุ่นด้วยนะคะบ๊ายบาย